โอ้ย พักมั่งคุณพักเบรกมั่งพักเบรกมั่ง
พักเบรกจากการดู
พักเบรกอย่างนี้ต้องกินอิชิตันนะกรีนทรีนนะ
ยังจะขายเหรอ เนาะ
นี่มันคู่แข่งนี่หว่า
<laughs>
เงียวกินเหรอ
ขอโทษครับ
น้องหาม มา
เอาไอ้ที่กินทรีนหายไปได้เซเว่นอีเลฟเว่นคนละ20 บาท
โอ้ยคุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบตาโอ้ยโอ้ยอย่างนี้เราต้องใช้แว่นออฟตัช
โอ้ยไก่ของ
เกลียดกัน
ขอโทษครับจะไม่ทำอีกแล้วครับ ขอโทษครับ
สวัสดีครับ
คุณอากิระขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ไอ้ลูก
มึงจะขายของไปถึงไหนเขาสปอนเซอร์มาเท่าไหร่มึงรู้ไหม
นี่คุณลองหันหน้าไปสิครับ หันหน้าไปสิครับ ยอดลอนในยี่กะ
ใจเย็นหนา
นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะซาสึเกะ
หนาหรือโต
ใจเย็นหนา
ไอ item อะไรอะ item อะไรอะ
เอ้ย
item
ขอยืมหน่อยขอยืมอันนี้หน่อยขอยืมอันนี้หน่อย ขอยืมอันเมื่อกี้หน่อย
เดี๋ยว
ขอยืมหน่อยยืมหน่อย
คุณทำสบู่ตกอะทำไมไม่ก้มล่ะครับ เปลี่ยนอวตารเฉยจบละ
สบู่ตกอะ สบู่ตกละ สบู่ตกละ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรขอโทษครับ
สบู่ตกละ
ผมขอโทษครับผมขอโทษ ผมขอโทษครับ
สบู่ตกละ
อย่าไม่เอาไม่เอา อย่ามาตกแถวนี้อย่ามาตกแถวนี้
ขอโทษครับ
สบู่ตกละ
ขอโทษครับผิดไปแล้วครับผิดไปแล้วครับผมไม่ทำอีก
ตกละ
อย่า
ผมไม่ทำอีกแล้วครับ
เห็นในมือไหมเห็นในมือไหม
หนูขอโทษครับ
แย่นะ
หนูขอโทษครับพ่อ
เห็นที่ตัวไหมเห็นที่ตัวไหม เห็นที่ตัวไหม M4 you know M4 you know
ครับครับครับ